เอาละครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทักทายพี่น้อง FC แฟนคลับอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันครับ เตรียมตัวเดินทางกันแล้ว ไปกันอีดีละบานนี่สวัสดีครับการใช้โอ้ยว้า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 ยการใช้วิไลศิลป์
การใช้กินหลาย
ฉันแล้วคันกินหลายๆ มันก็สิใหญ่สันตัว เออ การใช้ไอ้การใช้เออ การใช้เขาครับเฮ้ย
เอาไอ้กันใช่ตีเนี่ยคือเป็นผู้เสียยุบเต
สวัสดีครับ ไปแล้วบ่นี่
แม่นเจอกันที่งานกล้องไม้เข็มอยู่นี่ด้วยเนี่ย
อยู่ไส
เนี่ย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 อยู่ในบ้านซอยไอ้เข็มมาใส่รถไปน้ำเรามือแรงมือแรงไปอยูนปะ
สวัสดีครับ ไปอยู่
เอาไปขึ้นวง
บ่บ่บ่ทันเอาขึ้นดอกเพราะว่าบ่ได้อั่นสิเอาไปไปใส่รถแห่พุ่นล่ะ
ที่ได้ให้เขาเฮ็ด ให้เพิ่นได้เทศให้ไหม
ฮะ
ให้เพิ่นได้เทศให้บ่
บ่เทศดอกเทศอยู่บ่
แล้วแต่สะดวก
บ่เอาไปใส่น่ะมันบ่บ่อยากอั่นยากเพราะว่ามันไปมันก็
หลายอย่างที่
แม่นมันบ่ค่อยได้มันเทิงวุ่นวายพร้อมเอาใหม่อย่าให้เพิ่นยากนำเถาะ
ครับ ครับ เอาไว้อยู่อยู่ในบ้านซ้อนี่เด้อครับ
อยู่หม้องใดเดี๋ยวผมสิเอาเลย
ย่างเข้าไปเห็นเลย
อยู่
ย่างเข้าไปนี่อยู่หม่องกันนี่ละหม่องเขาไทยโปสเตอร์นี่ละ
ย่างเข้าไปตรงนี้แม่นบ่ โอ้บ่มีอยู่กล่องเดียวแม่นโลดแม่นบ่
ครับ แม่นครับแม่น
โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ ไปแล้วไปแล้วครับ จัดกันขึ้นรถสนั่นพันไหวแล้ว เอาไหวขอพรกันทั้งนี้ก็ได้ ขอพรพระพิฆเนศเอาลำลำรวยๆมันหมานปังปังสุขคนลูกเอ้ยอืมสันตัว บรรยากาศครับพี่น้องนะครับ ฮะอยู่นี่ละ
พุ่นไปเบิ่งหาซอพุ่น
บ่เห็นแล้วข้อยเห็นน้องๆเขาอันนี่กันอยู่
นวด
ไปพร้อมขบวนเลยติ
ก็ถ้าไปน้ำกรดเขาจังหน่อยบ่จักทาง
จักงานอยู่ไสบุ
หน้าข้างที่ว่าการกำมะลาไสย
โอ้อยู่กำมะลาไสบ่โอ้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 
สนามแข่งเรือ หกร้อยกว่าโลนี่แหละ
มีบ่แม่นงานมื้ออื่นพุ่นติซั่นเอ้ยน้อไปเบิ่งหาสอกันพี่น้อง <coughs> ประชุมด่วนว่าแม่นอีหยังซั่นดอก หาสอนี่ล่ะพี่น้องนะครับก่อนสิไปก่อนสิออกเดินทางจะมาได้ไสอ้ายจะมาได้ไส
เมียนเมียนของ
เดี๋ยว
เออ
เมียนอิหยังฮะนั่งรถแอร์แต่งตัวไปญี่ปุ่นมานะเราซื้อรถหกล้อขี่เอง
ธรรมดา ออกรถห หกล้อลงทุนออกรถหกล้อไปงานเอง
เออ เออ เออสัตว์จ้า
ภาษาหยังรถเก๋งเจ้านั่นมันสิสู้รถหกล้อลาสิ
เออ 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 เออ
ข่อยสู้บ่ไหวดอก แต่ว่าข่อยตื่นเร็วอยู่
เออ เออ ไม่หยังอีกอันนี้
น้ำกวนน้ำกวนน้ำกวยมันจะ
เกม
ครับครับ
เห็นนะ
สู้เพิ่นไหวดอกแต่ว่าตื่นเร็วอยู่
ฮะ
พวกบ่ไปนอนบ่ตื่นจักเทื่อนี่
เตรียมตัวเด้อไปรถหกล้อสิถ่ายคลิปแข่งแล้วว่าซั่นเรา
เดี๋ยว
ไปเห็นมึงบอกถึงสุด
ได้แต่คลิปแรกเชื่อโลด
ได้ที่คลิปยังมา
คลิปแรกไปหอดกันนอนไปแล้ว
อย่าเอาความจริงมาเว้ากันนั่น
เก็บกินแล้วเราก็นอนเลยมันบ่
หาโมงแรงโอ้ยขอบ่ไหวขอบ่ไหวขอบ่ทายขอบ่ทายขอ
เอาความจริงมาเว้า
อย่ามาเด้อปีนี้ตุกข่อยมีเวลาเด้อเนาะแม่อย่าอย่าอย่า
บ่ทาย โอ้ย
ขึ้นเมื่อกี้ฉัน
เดี๋ยว มัดจุ่มกันมาลงมือเจ้านั่น
เออ
คือหยามเอาแต่แม่
มัดจุ่มกันมาเลย
ปาดเออ
กูเห็นสันดานหมดทุกคนแล้วหกโมงแรกก็บอกเข่าหลังเวทีที่ภาคนี่ก็ได้
เออ เออ
โอ๊ยเข่าแล้วจะมาไม่จะนอนนอนแม่
กูเบิ่งมาสี่ปีแล้วยังคือเก่าอยู่
คือ มือนี่มือนี่คือกืนตื่นเต้นอยู่อีกสองมือไปคือจังสิตายเนี่ยไผกระไดอือ
เฮ้ย
มือว่านมือก้อนซ้อมนักบ่ทายจักมือแบบว่า
เออนั่น
ลูกบ่ได้บ่ไหวโอ้ยตายแล้วตายแล้วบ่ได้เด้อแต่พอใหญ่ได้ทายอยู่เบัดมือบัด
นั่น เอาแล้วบ่ได้ซ้อมคือหมู่แหม่
เขาบ่ได้ซ้อม
เออเนาะบ่ได้ซ้อมบ่ได้หยัง
เราขึ้นฉากเดียว
เอาขึ้นแหม่โหลดคลิปบ่ได้เอาขึ้นมาติโหลดคลิปบ่ได้
เออเออ
กูไปเฮ็ดเอาอีกจักสิบคลิปกูจักสินอนพะนะ
ว่า
อืมเงื่อนเจ้าจังสิโหลดของว่าซั่นเนาะ
นี่แม่ คอยฮู้จักแล้วคนเบิ่งช่วงหลายๆเพราะว่าคอยคอย
ช่วง
เดี๋ยวไหน
อ่า คอยวิจัยออกมาแล้ว
ช่วงหกโมงแรง
เออเออเออ
ช่วงหกโมงแรง
บ่ช่วงใดคอยคอยฮู้หมดแล้วเพราะว่าคอยสิเช็คเบิ่งคลิปแต่ละคลิปที่เขา
เออ
เว้าจักหน่อยแหน่พ่อให้น้องให้นุ่งจักเคล็ดลับนำแหน่
ลง ช่วงใดที่คน
บอกเด้อช่วงสวยๆไหม
คนเบิ่งหลายๆนั่น
บ่บ่หมู่เจ้า
ตื่นมาสวยๆมันเข้าบ่ค่อยตื่นกันไหม
หมู่เจ้าเฮ็ดบ่ได้ดอกเพราะว่ามันช่วงในคอนเสิร์ตช่วงใดคนเบิ่งหลายก็ฮู้หมดแหละ
อืม
จะไปยังลำสากเดียว
อีหลี
ข่อยนี่ละ
ตบปากนะจ๊ะขึ้นฉากนุ่นฮะ
เออเออ
เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวออกจากสามฉาก
ยาย
เออ
เดียวแหม่ตีสอง
ขึ้นฉากจ้ะ
เอาให้ลอยขึ้นมาบาดเบ้าแล้วเอาให้ลอยลงไปว่าสูตรงามๆสูตรงามๆมันก็เสียดายสุดเดียวสันดอกลอยออกไปสากหนึ่งป้าแมนขอให้ไอ้ขึ้นสากเดียวแล้วก็ลงมาเครื่องในเซิงสากก็นะไอ้ขึ้นไปเบาแล้วก็ลงมาเจ้าเสียวไปยัง
พุ่น ตายจ้อย เออเออ แต่เล็บโตนเนาะ
โอ้พระอินทร์ลอยขึ้น
เออ
เออ
ขี่รีบขึ้นแล้วก็ขี่รีบลง
เออ
เออ
ซ้ำนั่น
ซ้ำนั่น
เมียน
ไปเฮ็ดหยังก่อ
ถ่ายคลิป
ก็ได้ว่าตัดชุดมาสามสุดสี่สุด
เออจบบอครับตอบ
ตอบ
จักตัดไปยัง
ชัดเลยพี่
ตอบถูกบอ
ไปว่า
เข็ม
ไปถ่ายคลิป
เราทายแท้แม่น
ดีอีหลี
แต่ว่าให้ลูกสาวหลา
ขึ้นเครื่องสากก็ขึ้น
นามา
ฉันเด้อ
ลงมาทายอยู่แล้วแล้วขยัน
กับผมจริงกับคนละสี
ได้ได้ได้กับ character แล้วอีหลี
โอ้ย
พี่เวอร์พี่เวอร์
เจ้าหูบ่ข่อยเห็นทรงผมเจ้าทรงนี่ข่อยกินหอด
เวอร์
ว่าไปหาของเขาเอาของขึ้นรถอยู่
เวอร์
ของอิหยัง
ชุดอยู่ห้อง
โอ้ เดิน เดินทางไปแล้วอังเปาอังเปาอังเปาลำเพลิน OFFiCIAL ไปแล้วไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกจังหน่อยขบวนกระจิออกครับพี่น้องนะครับทำความสะอาดกันครับ หาซอหาซอพี่เอครับ สวัสดีครับ เตรียมตัวออกเดินทางครับนะครับ อันนี้รถแห่หน่วยหนึ่งอันนาจะเอารถออกนะครับ เพื่อให้รถ อันนี้เขาจอดครับ บรรยากาศครับผมครับ
อ่านี่
โอ้แม่สวัสดีครับแม่ครับ
พี่เข็มขอบคุณที่เลี้ยงมามานะ
จีขายให้ไผบานมืออื่นมือฮื้อนี่ อันไหนก็
ขอบคุณที่เลี้ยงด้วยค่ะ
โอเลี้ยงบ่
ค่ะขอบคุณนะคะทำไมใจดีจังเลยอะสมกับได้มาไล่หลายเนาะค่ะ ก็เลยมาเลี้ยงน้องดี ดีแถมมีอายก็ดีดีค่ะ มามาแล้วก็เลี้ยงได้ค่ะมามาก็เลี้ยงน้ำแล้วก็เลี้ยงค่ะ ดีหลายค่ะ ดีหลายแม่พี่เกมเนี่ยแหละค่ะ
เอาแม่เจ้าคือดีนะก็เลี้ยงเขาฟรีดีส่งเขาไปเห็นงานติแม่
สวัสดีครับเอียงน้ำเนี้ย
กินแม่
ฮะเอกแซมอยู่ไหน
แซ่บจังยางไปใส่บุ
แซมแซมไหนแซม
โอ
แต่คลิปลงมามีค้นเบิ่งเลย
โอ้
พี่เข็มก็มาครับ
จ้ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาหรือยัง
สวัสดีครับ
ก็ละค่ะพี่น้องในคลิปนี้ไว้
แซ่บไปใส่เนาะบานนี่เนาะ
กินคลิปหนานะคะ พี่น้องขาไอเค็มกับมารวมน้ำนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีช่องนี้ล่ะครับ มาจะโดนแล้วที่ไอ้เข็มกับหังกะมาเขามาแต่กวนเพิ่นพุ่น
ไอเค็มกับมานะคะบ่ได้ว่าหางกับมา
โอ้บ่จ้าจ้าจ้า
หื
ไอ้เก็บก็เก็บขยะจนมือลอกแล้วครับ
โอ้เริ่มพักกันจะตาถ่ายคลิปแล้วตัวบานนี่
จ้า
เอ๊ะเดินสายแล้วพักกันถ่ายคลิป
ไปนั่งมาจ้าอายพอแล้วมีคนถ่ายคลิปแน่จ้า
ไปน้ำทายไปทายน้ำบอ ไปทายน้ำวาย
ไปอยู่แต่ว่าก็สิได้ไปรถแห่พุ่นน่ะก็สิขึ้นฮอดหมู่ได้อบาดมีหยังบ่ตายบ่บานบ่มีผู้ให้ถ่ายคลิปละบาด
รถรถเฮียเริ่มมือใดใช่
เริ่มสิ้นเดือนเดือนหน้านี่ล่ะ เริ่มสิ้นเดือนตุลานี่ล่ะปลายเดือนตุลานี่ล่ะแต่ไปวงก็สิไปถ่ายคลิปซื่อๆดอก ไปนำหมู่ <coughs> ช่วงมันเพราะว่ามันมีช่วงขึ้นช่วงฉากแห่งลุงเทพแห่งเวลาแห่งคับขัน แต่ว่าก็สิไปอยู่ดอกก็อาศัยพี่น้องเบิ่งคลิปเบิ่งหยังให้ไปซะละคันพี่น้องบ่เบิ่งคลิปให้ก็คือสิบ่ได้ไปดอกบ่ได้ค่าเดินทาง อืมจ้ะ
สอนช่องพี่เข็มนะตอนนี้เบิ่งดีดี
ก็คันมันเป็นจังซี่กูเดือนกูเดือนก็สิได้อยู่ไทยคือจังการใช้นี่ล่ะเออก็สิได้อยู่ไทยตลอดนำพี่นำน้องอยู่จั่งซี้ล่ะ อืมกินข้าวกินน้ำแล้วไปนี่
เรียบร้อยแล้วครับ เดินทางปลอดภัยครับ
เอาแต่พ่อเราบอกของน่ะพ่ออะไรตีของน่ะปาดของไงจนเดี๋ยวผ่าห่อเอาอะไปเร็วไปเร็วเดินทางปลอดภัยครับสวัสดีครับลูกชายครับขึ้นขึ้นขั้นไหน
ไปไปน้ำบ่นี่ ไปน้ำบ่นี่ขึ้น
ไปไปเดี๋ยวพอตามไป
สวัสดีครับ
ครับลูกชายมันมันปังปังๆลูกมันปังปังไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วอู้เพิ่งแตกห้างแล้วพี่น้องนะครับ มีมาหอบผ้าห่มไปตะเวนเถอะลูก
เตรียมนอนแล้วค่ะ
เตรียมนอนแล้ว <coughs> เอาเอานั่น